สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ เครื่องดื่มเอ็มสตอม
ครับผลการตรวจสอบน้ำมันรั่วนะครับที่มีคุณหญิงทองทิพย์รัตนรัตน์เป็นประธานนะครับออกมาแล้วครับปรากฏก็ชี้บอกว่าบริษัท PTGC ไม่ผิดนะครับพร้อมๆกับการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกหนึ่งชุดหาสาเหตุกรณีที่ท่อแตกด้วยครับ คุณหญิงทองทิพย์รัตนรัตน์นะครับผู้เชี่ยวชาญอุตสาหกรรมปิโตรเลียมและปิโตรเคมีในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงเหตุการณ์น้ำมันดิบรั่วไหลในทะเลนะครับบอกว่า จากผลสรุปเบื้องต้นของเหตุน้ำมันดิบของบริษัท PTGC นะครับที่รั่วลงทะเลในจังหวัดระยองครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดในการปฏิบัติงานของบุคลากรนะครับแต่น่าจะมาจากความบกพร่องของท่ออ่อนในการส่งน้ำมัน เนื่องจากการสอบสวนพนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์และก็เอกสารการดำเนินงานต่างๆก็พบนะครับว่าขั้นตอนต่างๆทำถูกต้องตามมาตรฐานสากลทุกขั้นตอนก็ได้แนะนำให้บริษัท PTGC นะครับตั้งคณะทำงานตรวจสอบสาเหตุการแตกของท่อโดยให้ผู้เชี่ยวชาญดำเนินการตรวจสอบต่อไปด้วยนะครับ ขณะเดียวกันมีการประเมินนะครับว่ากรณีที่เลวร้ายมากที่สุดจะมีน้ำมันดิบที่ไหลออกสู่ทะเลมีจำนวนทั้งสิ้น 54,341 ลิตรนะครับแล้วก็มีการใช้สารเคมีกระจายคราบน้ำมันไปถึง 37,542 ลิตรเพราะฉะนั้นนะครับกำจัดไปได้ 42,568 ลิตรก็มีความเป็นไปได้นะครับที่คราบน้ำมันจะขึ้นไปที่อ่าวพร้าวอยู่ที่ประมาณ 11,773 ลิตรนะครับ ขณะที่กรรมการอีกท่านหนึ่งนะครับในการสอบสวนข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์นี้คุณวิเชียร กีรตินิการนะครับบอกว่า มีแนวโน้มสูงครับที่อุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับเกิดจากความบกพร่องของท่ออ่อนส่งน้ำมันเพราะไม่เพียงแต่เกิดเหตุท่อแตกในประเทศไทยแต่ในช่วงที่ผ่านมาก็เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะครับในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนรวมไปถึงฟิลิปปินส์ด้วย ขณะที่รัฐมนตรีพลังงานพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลนะครับวันนี้ที่ไปนั่งฟังการแถลงถึงการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยนะครับก็บอกว่าได้สั่งการให้บริษัทน้ำมันทุกค่าย พิจารณาแนวทางตั้งกองทุนซื้อเครื่องบินโปรยสารเคมี2ลำนะครับไว้ใช้กรณีฉุกเฉินพร้อมทั้งซักซ้อมแผนป้องกันคราบน้ำมันขึ้นชายฝั่งด้วยนะครับ ขณะที่ประธานบอร์ดบริษัท PTGC คุณประเสริฐบุญสัมพันธ์บอร์ดนะครับบอกว่าท่ออ่อนชิ้นนี้นะครับที่เกิดอุบัติเหตุตามมาตรฐานของบริษัทผู้ผลิตแล้วจะมีอายุใช้งานได้10 ปี แต่บริษัทเองได้กำหนดอายุใช้งานเพียง 6 ปีเพื่อความปลอดภัยสูงสุดนะครับ โดยท่อชิ้นที่แตกนี้นะครับผ่านการใช้งานไม่ถึง 1 ปี เพราะฉะนั้นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่น่าจะเกิดจากมาตรฐานการดำเนินงานของบริษัทนะครับซึ่งขณะนี้ได้เปลี่ยนท่อใหม่แล้วโดยเปลี่ยนบริษัทที่จัดซื้อ ส่วนในอนาคตนะครับก็จะเปลี่ยนท่อทั้งหมดเป็นระบบท่อ 2 ชั้น ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดซื้อด้วยก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาในการหาท่อที่เป็นระบบ 2 ชั้นอีกสักพักหนึ่งนะครับ และเพื่อให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบสาเหตุการแตกของท่อโดยมีกรรมการทั้งหมด 5 ท่านด้วยกันนะครับ โดยกรรมการในชุดนี้นะครับจะมีคุณก่อเกียรติบุญชูกุศลเป็นประธานกรรมการในการตรวจสอบ ขณะที่กรรมการท่านอื่นอีก 4 ท่านนะครับก็จะมีคุณวิทยายงเจริญคุณวิทยาวรรณสุโภประสิทธิ์นะครับคุณนงนาถสมหวังธนโรจน์และท่านสุดท้ายก็คือคุณขวัญชัยลีเผ่าพันธ์ คณะกรรมการชุดนี้จะมีขั้นตอนการทำงานเป็น 5 ขั้นตอนนะครับหลังการทดสอบด้วยสายตาแล้วก็จะมีการตัดชิ้นส่วนนำไปตรวจสอบหาสาเหตุคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ 1 เดือนเพื่อสรุปผลทั้งหมดด้วยนะครับ จากเรื่องของกรณีน้ำมันรั่วไหลแล้วนะครับพามาดูกรณีของบอร์ดการบินไทยกันบ้างครับที่ล่าสุดนะครับเตรียมประเมินผลงานของกรรมการผู้อำนวยการใหญ่หรือว่าดีดีการบินไทยในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับหลังล่าสุดออกมายอมรับนะครับว่าค่อนข้างผิดหวังกับผลประกอบการในช่วงครึ่งปีแรกของปีนี้ครับ ปลัดกระทรวงคลังอารีพงษ์ภู่ชอุ่มนะครับในฐานะประธานคณะกรรมการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน บอกถึงผลประกอบการครึ่งปีแรกของการบินไทยนะครับว่าค่อนข้างต่ำกว่าเป้าหมายทั้งที่ในช่วงที่ผ่านมาภาคการท่องเที่ยวสามารถขยายตัวได้ดีนะครับทำให้คณะกรรมการค่อนข้างผิดหวังกับผลการดำเนินงานที่ว่านี้ ซึ่งก็จะมีผลต่อการประเมินผลงานของคุณสรจักรเกษมสุวรรณกรรมการผู้อำนวยการใหญ่หรือว่าดีดีการบินไทยด้วยนะครับซึ่งวันพรุ่งนี้ครับจะมีการประชุมคณะอนุกรรมการประเมินผลการทำงานของดีดีการบินไทยที่จะมีปลัดกระทรวงคลังเป็นประธานก็จะต้องนำผลการดำเนินงานเสนอต่อบอร์ดการบินไทยด้วยนะครับ คุณอาริพงษ์เชื่อด้วยนะครับบอกว่าหลังจากที่บริษัทการบินไทยได้เปลี่ยนเครื่องบินรุ่นใหม่พร้อมตั้งคณะกรรมการติดตามดูแลเรื่องของค่าใช้จ่ายและต้นทุนก็เชื่อว่าจะช่วยลดต้นทุนและก็ผลการขาดทุนได้และก็ทำให้ผลประกอบการช่วงครึ่งปีหลังนะครับกลับมาดีขึ้นตามลำดับ สำหรับผลประกอบการของการบินไทยไตรมาสที่ 2 ของปีนี้นะครับปรากฏว่าขาดทุนสุทธิประมาณ 7,800 ล้านบาทในขณะที่ครึ่งปีแรกของบริษัทนะครับมีกำไรอยู่ที่ประมาณ 400 ล้านบาทนะครับผลการขาดทุนที่ เห็นเด่นชัดอย่างนี้ก็มีส่วนสำคัญนะครับในการตัดสินใจว่า ดีๆการบินไทยคนปัจจุบันจะอยู่หรือว่าจะไปนะครับต้องติดตามข่าวสารในวันพรุ่งนี้แหละครับ ขณะที่สายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับล่าสุดได้ประกาศยกเลิกเที่ยวบินถึง 10 เที่ยวบินนะครับในประเทศมาเก๊าและก็ฮ่องกงด้วยนะครับหลังจากเจอพิษไต้ฝุ่นอย่างหนักแล้วฮะ ล่าสุดนะครับสายการบินไทยแอร์เอเชียได้ออกประกาศยกเลิกเที่ยวบินแล้วก็เลื่อนกำหนดเที่ยวบินใหม่รวมทั้งหมด10เที่ยวบินนะครับในวันนี้ต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่สนามบินนานาชาติฮ่องกง ได้ประกาศปิดให้บริการสนามบินชั่วคราวช่วงเช้าของวันนี้นะครับหลังเกิดฝนตกอย่างหนักจากพายุไต้ฝุ่นนะครับ เที่ยวบินต่างๆที่มีการเลื่อนออกไปหรือว่ามีการยกเลิกนะครับก็จะเป็นตามกราฟิกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับใครที่จะเดินทางไปที่มาเก๊าหรือว่าฮ่องกงต้องตรวจสอบให้ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เที่ยวบินต่างๆได้มีการขยับเขยื้อนไปเกือบทั้งหมดนะครับหลังเกิดฝนตกหนักจากพายุไต้ฝุ่นครับ พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทกันบ้างนะครับล่าสุดมีรายงานนะครับว่าธุรกิจบรอดแคสต์ทั้งหลายนะครับได้แห่จดทะเบียนจัดตั้งใหม่ในเดือนกรกฎาคมเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับเพื่อรองรับกับการประมูลทีวีดิจิตอลครับ รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับบอกว่าในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับมีผู้ยื่นขอจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนบริษัททั่วประเทศ 6,403 รายนะครับเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 14% แล้วก็เป็นตัวเลขการจัดตั้งบริษัทที่สูงที่สุดเป็นอันดับที่ 3 ในรอบ 111 ปีด้วยนะครับ โดยมีกิจการที่จัดตั้งสูงที่สุดก็คือบริการด้านวิทยุและโทรทัศน์ 602 รายนะครับอันนี้น่าจะมีความเป็นไปได้สูงกับการรอประมูลทีวีดิจิตอลนะครับรองลงมาก็เป็นการก่อสร้างอาคารทั่วไปและก็อสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งก็มีการประเมินนะครับว่าปีนี้ภาพรวมของการจดทะเบียนธุรกิจจะมีมากกว่า 70,000 รายนะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงจะเป็นอัตราที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของบ้านเราเลยก็ว่าได้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับวันพรุ่งนี้สภาพแรงงานของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนก็นัดแต่งชุดดำประท้วงกสทช.นะครับหลังโดนบังคับให้เข้าร่วมประมูลทีวีดิจิตอลครับ วันพรุ่งนี้นะครับมีรายงานข่าวว่าเวลา 10 นาฬิกานะครับหรือว่า 10 โมงเช้าสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์พร้อมด้วยสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจบริษัทอสมทจำกัดมหาชนนัดแสดงพลังและก็แต่งชุดดำประท้วงผู้บริหารและกสทช.นะครับที่กำหนดให้อสมทซึ่งเป็นประเภทธุรกิจสื่อสารมวลชนต้องเข้าร่วมประมูลทีวีดิจิตอลนะครับ โดยอ้างเหตุผลครับว่าทั้งที่ความจริงแล้วอสมทขออภัยครับทั้งที่ความเป็นจริงแล้วอสมทเป็นหนึ่งในรัฐวิสาหกิจที่ต้องนำรายได้ส่งให้กระทรวงคลังเช่นเดียวกับ CAT และก็ TOT เท่ากับว่าเป็นการบังคับให้อสมทต้องเสียค่าใช้จ่ายในการประมูลแข่งขันกับเอกชนรายอื่นซึ่งถือว่าไม่เป็นธรรมอย่างมากเลยนะครับนอกจากนี้ครับยังบังคับให้เปลี่ยนจากการออกอากาศจากระบบอนาล็อกมาเป็นดิจิตอลภายใน 5 ปีจากเดิมที่กำหนดไว้ 10 ปี ตัวแทนของสหภาพแรงงานอสมทบอกด้วยนะครับว่าได้เรียกร้องให้ผู้บริหารและกสทช.พิจารณาถึงหลักข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นซึ่งจะส่งผลต่อสถานภาพของอสมทในอนาคตแต่ก็ไม่เคยได้รับการตอบรับใดๆนะครับก็จำเป็นจะต้องแสดงออกให้สังคมรับรู้นะครับว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับอสมทโมเดิร์นไนน์ที่พยายามนำเสนอข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและไม่ยอมให้ฝ่ายการเมืองเข้ามาสั่งให้หันซ้ายหันขวาด้วยนะครับพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าจะมีการนัดรวมตัวกันแต่งชุดดำประท้วงด้วยนะครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
กระทรวงคมนาคมเบรกการรถไฟแห่งประเทศไทยขอปรับขึ้นค่าโดยสารชั้น 30% หวั่นกระทบผู้ใช้บริการคนยากจนโดยให้เร่งปรับปรุงคุณภาพการให้บริการเพื่อดึงดูดประชาชนเข้ามาใช้บริการเพิ่มขึ้นแต่ก็ยอมรับอัตราค่าโดยสารรถไฟชั้น 3 ต่ำกว่าทุนเกือบ 10 เท่า ดีการบินไทยสรจักรเกษมสุวรรณไม่ขอแสดงความคิดเห็นกับกระแสข่าวที่จะโดนปลดออกจากตำแหน่งภายหลังการบินไทยมีผลประกอบการของบริษัทขาดทุนในไตรมาสที่ 2 7,800 ล้านบาทโดยมองขาดทุนของบริษัทไม่ใช่การบริหารงานที่ผิดพลาดบางส่วนเป็นผลกระทบที่ได้รับจากปัจจัยภายนอกกสทช.เห็นชอบร่างเยียวยาคลื่นโทรศัพท์ 1,809 ต่อ 2 เสียงเตรียมประกาศลงราชกิจจานุเบกษา 25 สิงหาคมนี้พร้อมอ้าง 3 กฎหมายรองรับส่งเงินเข้ากระทรวงคลังในช่วงเยียวยาไม่ผิดพรบหลังหักรายจ่าย 3 ส่วนกำชับ TrueMove และ DPC เร่งส่งแมสเสจหาลูกค้าก่อนสัมปทานหมด ตลาดหลักทรัพย์ยอมรับมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยต่อวันในช่วง 4 เดือนหลังหดคาดเหลือ 38,000 ล้านบาทต่อวันลดลงจากช่วง 7 เดือนที่ผ่านมาที่มีมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ย 40,000 ล้านบาทต่อวันหลังเฟดเตรียมถอด QE ทำต่างชาติชะลอการลงทุนในเอเชียเพื่อดูความชัดเจนและการเมืองภายในผันผวน ผู้บริหารธนาคาร HSBC เตือน 13 ชาติเอเชียรวมถึงไทยเผชิญปัญหาหนี้ภาคครัวเรือนยอมรับช่วง 5 ปีที่ผ่านมาสูงขึ้นต่อเนื่องบวกสินเชื่อแบงก์ขณะนี้สูงขึ้นสวนทางการเติบโตช่วงปี 2527 ถึง 2555 ที่ช้าและลดลงเร่งกลุ่มประเทศเอเชียปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อเลี่ยงอันตรายอาจเกิดภาวะเศรษฐกิจ hard landing หรือตกกระแทกอย่างแรงในอนาคต
ส่วนแฟนๆรายการ Happy SME นะครับห้ามพลาดครับเสาร์นี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูเรื่องของการบริหารความสุขที่เกิดขึ้นในองค์กรของบริษัท Design Alternative จำกัดด้วยนะครับที่เขาเน้นเรื่องของการให้ความสำคัญกับพนักงานนะครับ โดยมองว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญต่อองค์กร และก็มีการสร้างคุณค่าของพนักงานด้วยสู่จุดหมายเดียวกันในการสร้างความสุขให้กับธุรกิจ SME นะครับร่วมแบ่งปันพื้นที่ความสุขในองค์กรนะครับไปกับนักบริหารที่ค้นพบการสร้างสุขให้กับธุรกิจเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในรายการ Happy SME เสาร์นี้เวลา 16 นาฬิกาทาง Nation Channel ครับ ขณะที่บรรดาคอหุ้นทั้งหลายนะครับห้ามพลาดกับงานสัมมนายิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นวันที่ 7 กันยายนนี้นะครับงานสัมมนาที่พูดถึงนะครับก็คืองานสัมมนาหุ้นคลินิก Stop Loss and Take Profit นะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในยุคตลาดหุ้นผันผวนนะครับงานนี้จะจัดขึ้นวันที่ 7 กันยายนนะครับวันเสาร์ ที่มหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับรับคนที่จะเข้าร่วมสัมมนา 200 ที่นั่งนะครับ ราคาที่นั่งละ 2,500 บาทนะครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่เบอร์ 02 338 3000 ต่อ 3 ครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะโมโหขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทวกิจ ฉะสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับเราช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณอภรครับ